ท่านผู้ชม เรียนรู้ไปด้วยกัน รู้ไปพร้อมๆกันนะ เราก็เรียนจากวิดีโอแล้วกันนะครับ นี่ เข้าไปที่ Channel นะครับ เราต้องเป็นสมาชิกก่อนนะครับ เราถึงจะไปเรียนรู้ได้นะครับ <coughs> เข้ามาแล้ว เดี๋ยวนะ หน้าหลัก คลิกตรงนี้นะครับ เมนูข้างบนนะครับ แล้วก็ไป CH Channel Atomy นะครับ มีอะไรให้เรียนรู้บ้างปุ๊บ ได้เท่านี้หรอ มาที่เมนู มันจะมีงานสัมมนา มี เขาเรียกว่า มีทุกอย่างครับที่เราเรียนรู้นะครับ อันนี้เขาจะจัดเป็น pattern ว่าเราจะต้องเรียนรู้อะไรบ้างนะครับ เรียนรู้บริษัท งานสัมมนา สมาชิก Atomy สินค้า ประชาสัมพันธ์เอกสารประกอบธุรกิจ อันดับแรกเมื่อกี้ผม จะพาพี่ท่านผู้ชมไปดู สไลด์ A-Care นะครับ คุณอยู่ไหนเอ่ย มาดูอันนี้ก่อนไหมเอ่ย คนนี้นะครับ ฟ่านเหวินคุยนะครับ อันนี้เรามาฟังด้วยกันเลยดีกว่า 10 นาทีนะ ตั้งใจฟังไปด้วยกันนะครับ ฟ่านเหวินคุย ผมพูดสั้นๆแบบ recap ให้ก่อนดีกว่า ฟ่านเหวินคุยเนี่ยก็คือ เขาเริ่ม ทำธุรกิจตอนที่เปิด สาขาที่จีน เป็น คนแรกๆเลยนะครับ แล้วเขาก็ได้ฟัง คนมาชักชวน ภายใน 1 ชั่วโมงนะครับ เขาตัดสินใจทันที เพราะว่าเขารู้ว่าเป็นธุรกิจที่ใหญ่มาก เขาจะทำธุรกิจนี้ ให้มันเป็นระบบที่แข็งแรงนะฮะ เขาเห็นเลยว่าเขาจะต้องสร้างระบบที่แข็งแรง ความแตกต่างของเขาก็คือ ทำให้ ธุรกิจนี้ เหมือนเป็นธุรกิจของตัวเองนะครับ เช่น เขารักในผลิตภัณฑ์ แล้วก็ใช้ผลิตภัณฑ์ แบบ ลึกซึ้งเลยนะครับ แล้วก็ ทำกิจกรรม กับ partner แบบลงพื้นที่หน้างานแบบตลอดเวลานะครับ แล้วก็ไปช่วยสนับสนุนแม้ ตอนที่ตัวเองสำเร็จแล้วนะครับ ยังไปช่วยสนับสนุนทีมแบบเต็มที่ นะครับ ก็มีเคล็ดลับของเขาหลายๆอย่างนะครับที่ผมไป recap มาจาก ChatGPT นะครับโอ้โหได้ความรู้เยอะมากอาจจะหนึ่งแหละเขาก็เป็นคนธรรมดาเนี่ยครับแต่ว่ามีความตั้งใจเราก็รู้ว่าคนจีนเนี่ยทำอะไรแบบทำแบบ เอาจริงเอาจังอ่ะเพราะว่าหนึ่งอ่ะเขายากลำบากใช่ไหมครับ เขาบอกว่า ทำไมเขาขยันทำแบบไม่หยุดไม่ หย่อน คำตอบของเขาก็คือบอกว่า ก็ ฉันไม่อยากกลับไปมีชีวิตแบบ จนๆแบบนั้นอีกแล้วอะไรเงี้ย มันมีเครื่องมือเดียวนี่ที่จะทำให้เขาผ่านพ้นแล้วก็ ไปสู่อีกชีวิตอีกแบบนึงได้เขาเห็นถึง อนาคต เขาเรียกว่าเขามีความฝันที่ชัดเจนอยู่แล้วนะครับแล้วก็ใช้ วิสัยทัศน์บริหารวิสัยทัศน์ที่ชัดเจนยิ่งกว่าจะทำให้เขาไปถึงฝันนั้นได้อันนี้คือคำที่เขาพูดบ่อยมาก นะครับอันนี้ recap ประมาณนี้ก่อน แล้วก็เคล็ดลับกลยุทธ์ก็ไม่ต่างจาก Imperial ทั่วไปนะครับก็คือทำ สายลึกทีละสายทีละสายให้เขาประสบความสำเร็จ พอเขาทำเป็นแล้วก็ย้ายมาทำสายของอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ที่จะเป็นซูเปอร์สตาร์ ให้สำเร็จทีละคนทีละคนทีละคน แล้วทีนี้ก็รวมกันเป็น4คน7ตำแหน่ง เข้าใจไหมครับ ตำแหน่ง Sales Master ก็4คนปุ๊บก็ขึ้นไปเป็น Diamond Diamond 4คนปุ๊บก็เป็น Sharon Rose 4คน Sharon Rose ก็เป็น Star Master อะไรเงี้ยขึ้นไปสู่ Crown แล้วก็สุดท้ายก็เป็น Royal แล้วก็Crown แล้วก็ Imperial อย่างนี้นะฮะ แต่ ฟานเวินคุยเนี่ยเขาทำเพียงแค่5ปีเท่านั้นครับพี่น้อง เขาเรียกว่าเป็น ความสำเร็จของ Atomy Global นะครับหมายถึงว่า Global หมายถึงว่าไม่ใช่ ผู้สำเร็จที่อยู่ในประเทศเกาหลีประเทศเกาหลีเนี่ยสำเร็จมา15คนแล้วครับ รายได้สูงสุดก็คือ3ล้านถึง6ล้านบาทต่อเดือน คนนี้ฟานเหวินคุยนะครับทำสาขาที่จีนสำเร็จคนแรก โดยจีนตอนนี้มี ผู้สมัครสมาชิกอยู่แค่1ล้านคนในวันที่ให้สัมภาษณ์นะครับตอนนี้น่าจะไป ไกลแล้วนะ ต้องมองถึงโอกาสด้วยนะครับว่าประเทศไทยเนี่ย ตอนนี้ถ้าไปสืบรหัสดูเนี่ยว่าเกิดกี่รหัสแล้วเนี่ย ประมาณ 400,000 รหัสนะครับ แล้วประเทศไทยมีเท่าไหร่กี่ประชากรมีกี่คนนะครับ70ล้านคนโอกาสยังอีกไกลมากนะครับที่ ให้เราได้ไปบอก คนเหล่านั้นนะครับ ก็อยากจะให้ ลองฟังดูนะครับ จากฟานเวินคุย
สวัสดีครับ ผมออกเสียงภาษาเกาหลีได้ โอเคไหมครับ ผมซ้อมมาตลอดทั้งเช้าวันนี้เลยนะครับ ขอแนะนำตัวอย่างเป็นทางการนะครับ สวัสดีครับ ผมชื่อฟาน เหวินคุย เป็น Crown Master สมาชิก Crown Leader ครับจาก Atomy สาขาประเทศจีนครับ วันนี้มีสมาชิก Leader ครับ ชาวจีนประมาณ 150 ท่านมารวมตัวกันอยู่ที่นี่ครับ ทุกท่านครับ ขอให้ลุกขึ้นยืนเพื่อทักทายทุกคนที่อยู่ในห้องอยู่บ้านแบบนั้น แล้วกำลังจะกลับไปเป็นจิตรกรอีกครั้ง ผมได้ยินมาว่ามีบริษัทที่ตั้งขึ้นมา เพื่อความสำเร็จของลูกค้าอย่างแท้จริงกำลังจะจัดงานแนะนำธุรกิจนะครับ สินค้าของแบรนด์ดังที่จับต้องได้จริงเหรอ ผมนี่ถึงกับหัวเราะเยาะออกมาเลยนะครับ พูดให้ดูดีไปงั้นแหละ สุดท้ายก็เหมือนเดิมนั่นแหละ สุดท้ายก็มีแต่บริษัทที่ได้ประโยชน์ใช่ไหมล่ะ แต่พอฟังดูแล้วก็รู้สึกว่ามันเข้าท่าดีนะครับ แต่แล้วอยู่ๆผมก็รู้สึกโกรธขึ้นมา นี่มันเหมือนกับมาท้าทายประสบการณ์ 30 ปีในวงการผมเลยไม่ใช่เหรอครับ ทุกคนครับ คิดว่าผมได้ไปงานแนะนำธุรกิจนี้หรือเปล่าครับ ผมไปเข้าร่วมมานะครับ แล้วคิดดูสิว่าผมไปทำไมครับ ผมตัดสินใจทุ่มเทตัวเองเพื่อเปิดโปงปัญหาของพวกเขาของ Atomy นั่นแหละครับ ผมใช้เวลาไปฟังงานแนะนำธุรกิจอยู่ตั้งชั่วโมงครึ่ง เขาบอกว่าบริษัทนี้เคร่งครัดเรื่องกฎระเบียบ มีวัฒนธรรมองค์กรชัดเจน ไม่มีค่าลงทะเบียนสมาชิก และก็ไม่มีค่ารักษายอด แถมเขายังบอกอีกว่าสินค้ามีต้นทุนการผลิตสูงกว่า 40% เลยนะครับ ตอนนั้นผมนี่อยากจะลุกขึ้นยืนด่าแรงๆเลยครับ บนโลกนี้จะมีบริษัทแบบนี้ มีผู้ก่อตั้งแบบนี้อยู่ที่ไหนกันล่ะ คนแบบนี้รู้เรื่องการบริหารจัดการบ้างไหมเนี่ย บริษัทต้องเจ๊งแน่ๆท่านประธานครับ ผมขอโทษครับ ผมไม่ได้หมายถึงท่านประธานนะครับ จริง ๆ แล้วตอนนั้นผมไม่เคยคิดเลยว่าจะมีบริษัทแบบนี้อยู่จริง พอการบรรยายจบ ผู้หญิงที่เชิญผมมาก็ถามผม ซึ่งก็ไม่ทำให้ผมผิดหวัง จากที่คาดไว้เลยครับคุณฝาน ธุรกิจนี้เป็นยังไงบ้างคะ มันมีโอกาสเติบโตได้ใช่ไหมคะ ทุกคนคิดว่าผมเผลอไปด่าเขาหรือเปล่าครับ หรือว่าจริงๆไม่ได้ด่าครับ ผมไม่ได้ว่ากล่าวอะไรหรอก แค่หัวเราะออกมาเท่านั้น ผมตอบไปว่าสิ่งที่คุณพูดมาทั้งหมดนี้ ผมไม่เชื่อเลยแม้แต่คำเดียว แต่ผู้หญิงคนนั้นจ้องมองผมด้วยสายตาที่จริงใจ แล้วก็พูดกับผมซ้ำแล้วซ้ำเล่า คุณฟาน สิ่งที่ฉันพูดไปทั้งหมดมันเป็นความจริงนะทำไมคุณถึงไม่เชื่อล่ะ แต่ด้วยประสบการณ์กว่า 30 ปีที่ผมได้พบเจอผู้คนมากมาย มันทำให้ผมรู้สึกว่าสิ่งที่เธอพูดน่าจะเป็นเรื่องจริงนะ ดังนั้นผมเลยตัดสินใจหาข้อมูลอย่างจริงจังครับ ยิ่งผมหาข้อมูลไปเรื่อยๆ บริษัท Atomy ก็ทำให้ผมประหลาดใจมากขึ้นเรื่อยๆ เป็นบริษัทระดับโลกที่รูปแบบธุรกิจไม่เคยเปลี่ยนเลย ตั้งแต่เปิดตัวและมีสาขาอยู่แล้วในกว่า 10 ประเทศ และที่สำคัญกว่านั้นก็คือ กลยุทธ์การบริหารแบบความซื่อสัตย์เป็นเลิศครับตอนนั้นผมคิดในใจว่าเป็นไปไม่ได้ นี่ผมกำลังฝันอยู่หรือเปล่าเนี่ยนี่แหละ นี่คือสิ่งที่ผมตามหามาตลอด แม้ว่าตอนนั้นจะดึกมากแล้ว ผมก็ลืมไปเลยว่าต้องเกรงใจดูว่าอีกฝ่ายหลับอยู่หรือเปล่า แล้วก็โทรหาเธอทันทีเลยครับคุณจูครับ ถ้าผมบอกว่าจะทำธุรกิจนี้ คุณคงจะดีใจจนนอนไม่หลับใช่ไหมครับ ตกลงครับ ผมจะทำ Atomy ผมอยากถามคุณจูที่เป็นคนชวนผมเข้ามาทำธุรกิจ Atomy ตอนนั้นว่า คืนนั้นคุณดีใจจนถึงขั้นนอนไม่หลับจริงๆใช่ไหมครับ ผมเป็นคนที่ถ้าตัดสินใจจะทำอะไรแล้วก็ต้องทำให้ได้ครับ วันรุ่งขึ้นผมก็รีบโทรหาคนรู้จักรอบๆตัวทันที แต่พวกเขากลับพูดว่าคุณบ้าไปแล้วเหรอ งานดีๆเงินเดือนกว่า10 ล้านบาทยังลาออกได้ แล้วจะไปเดินขายเครื่องสำอาง แปรงสีฟัน ยาสีฟัน ที่ผู้หญิงเขาสนใจกันเนี่ยนะ อย่างแรก คุณลองส่องกระจกดูก่อนดีไหมครับ ดูแลผิวตัวเองให้ดี แล้วค่อยมาคุยกันดีกว่าครับ ไม่เป็นไรครับ ถ้าคนนี้ไม่เชื่อ ผมก็แค่โทรหาคนอื่น ทุกๆสายโทรศัพท์ และทุกๆข้อความที่ส่งออกไปแบบนี้ ได้สร้างทีมของผมขึ้นมาครับ จริงๆ แล้วตอนนั้นพวกเราก็ไม่รู้เลยว่าธุรกิจในจีนจะเปิดเมื่อไหร่ แต่ผมบอกกับตัวเองว่า ธุรกิจ Atomy ในจีนจะต้องเปิดแน่นอน ผมคิดว่าเราต้องอดทนให้ได้ เพราะอีกไม่นานก็จะเปิดแล้ว ในช่วงที่ต้องรอแบบไม่มีกำหนดนั้น พวกเราไม่มีรายได้เลย แถมยังต้องควักเงินลงทุนเพื่อบุกตลาดด้วย ในสถานการณ์ที่ลำบากแบบนี้ ผมเชื่อว่า Atomy จีนจะต้องเปิดแน่นอน ผมกับ partner อดทนรอถึง 2 ปีเต็ม ตรงนี้ไม่ควรจะมีเสียงปรบมือให้กำลังใจหน่อยเหรอครับ แน่นอนครับว่าช่วงที่รอคอย ผมก็รู้สึกเจ็บปวดใจหลายครั้ง คืนหนึ่งตอนดึก ผมได้รับโทรศัพท์จาก partner พอรับสายก็ได้ยินเสียงร้องไห้ทันที ผมทนรอไม่ไหวแล้วจริงๆนะ เราจะต้องรอไปจนถึงเมื่อไหร่กันแน่ ผมต้องดูแลเรื่องกินอยู่ของภรรยาและลูกๆด้วยนะครับ ผู้ชายคนนี้เป็นคนสไตล์แมนๆทั่วไปเลยครับ แต่พอเขาร้องไห้แบบนั้น อยู่ๆน้ำตาผมก็ไหลออกมาโดยไม่รู้ตัวเลยครับ หลังจากนั้นเวลาก็ผ่านไปอีกประมาณ1 ปีครับ เวลาผ่านไปอีกหน่อยสำนักงานใหญ่ของจีนก็เปิดตัวอย่างเป็นทางการจริงๆ ตอนนั้นพวกเราทุกคนร้องไห้กันหนักมาก ขณะที่กำลังดูวิดีโอเปิดตัวศูนย์การค้าของจีน ผมเองนี่ก็เป็นครั้งแรกเลยที่น้ำตาไหลต่อหน้า partner ในตอนนั้น มันไม่ง่ายจริงๆเลยครับ ผมอยากถามทุกคนว่าการตัดสินใจของผมถูกต้องไหมครับ ใช่ครับ ผมตัดสินใจถูกแล้วครับ ถ้าในตอนแรกผมเลือกที่จะเดินตามเส้นทางของผู้บริหารมืออาชีพต่อไป ผมน่าจะใช้ชีวิตบั้นปลายแบบน่าเบื่อ เอาแต่เลี้ยงนกตกปลาไปวันๆใช่ไหมครับ แล้วตอนนี้ชีวิตผมเป็นยังไงบ้างครับ ตอนนี้ผมกำลังยืนอยู่บนเวที อันทรงเกียรติแห่งนี้ ในฐานะตัวแทนจากสำนักงานใหญ่ประเทศจีน ต่อหน้าผู้คนทั่วโลกที่พูดภาษาต่างๆ กว่า 10 ประเทศ แต่ผมยังมีเป้าหมายและความฝันที่ยิ่งใหญ่กว่านั้น ทุกคนคิดว่ามันคืออะไรครับ เลื่อนตำแหน่งเป็น Imperial Master ใช่ไหมครับ ใช่ครับ นั่นก็ใช่ด้วย แต่สิ่งที่สำคัญกว่านั้นก็คือ การช่วยให้ partner ของผมประสบความสำเร็จได้มากขึ้นครับ ดังนั้นผมเลยทุ่มเททำงานอย่างเต็มที่ ลงพื้นที่ถึง 360 วัน จาก 365 วันเลยครับ ผมมั่นใจว่าผมจะสามารถทำให้ความฝันของจิตรกรเป็นจริงได้อีกครั้งผ่าน Atomy ความฝันของจิตรกรที่ได้กลับมาฝันอีกครั้งนี้ ก็คือการวาดภาพความฝันของ partner และความสำเร็จของพวกเขาไปพร้อมกันครับ ประเทศจีนไม่ใช่แค่ประเทศที่มีประชากรมากถึง 1,400 ล้านคนเท่านั้น แต่ยังเป็นประเทศที่มีการบริโภคในระดับใหญ่ด้วย ถ้าสินค้า Masstige ของ Atomy เป็นที่รู้จักแพร่หลายมากขึ้น ในอนาคตอันใกล้ที่ผมมองเห็น จะมีสมาชิก Atomy อย่างน้อย 50 ล้านคนครับ ทุกคนเชื่อไหมครับว่า Atomy จะกลายเป็นบริษัทอันดับหนึ่งในวงการของประเทศจีน เมื่อผมนับหนึ่ง สอง สาม ขอให้ทุกคนตอบว่า yes พร้อมกันนะครับ พร้อมไหมครับ Atomy จะเป็นอันดับหนึ่งในประเทศจีน 1 2 3 yes ขอบคุณครับ ผมคือฝ่านเวนฮุย นักฝันแห่ง